คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนทนะ วันนี้น้องแนทจะพามาเล่นเกม Gemstones Gold นะคะ หรือว่าเกมขุดทองนั่นเอง เกมเหมืองนะคะ ก่อนอื่นเลยมาดูตารางการจ่ายคร่าวๆกันก่อนดีกว่า สัญลักษณ์แรกนะคะ เป็นสัญลักษณ์ scatter เป็นรูปลุงนะคะ ลุงขุดเหมือง สัญลักษณ์ที่แพงที่สุดของเกมนี้เป็นเพชรนะคะ สีสีทอง ตามด้วยสีแดง สีม่วง สีฟ้า สีเขียว แล้วก็ก้อนดินนะคะ เออใบโพหัวใจดอกจิกสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดอะไรหรือเปล่านี่ ตามลำดับเลยนะคะ scatter ลงสามตัวเข้า free game ได้มาสิบหมุนนะคะ เกมนี้ซื้อ future ได้ด้วย วันนี้น้องแนทพกคุณมาที่ หนึ่งหมื่นนะคะ มาลองไล่ bet กันเลย เออ หลายๆคนบอกว่าเกมนี้มันเป็นเกมเกลือนะทุกคน เดี๋ยวแนทจะลองมาเล่นให้ดู ว่ามันจะเกลือจริงหรือเปล่า โอเคค่ะปะ วิสีม่วง สีเขียวจ่ายไหมโอ้ไม่จ่ายนะ วันนี้จะได้กำไรหรือเปล่ากับเกมเหมืองทอง ขุดทอง ขุดทองสยองขวัญ โอเคสวย ต่อไหมโอ้โหไอ้นี่ไม่มา โอเคค่ะมา bet สิบนะคะสามสิบหมุนนะ ปึ๊บ วิสีฟ้าไม่จ่ายต่อ สวยค่ะปึ๊บอือหือมันไม่ค่อยไหลเนาะ เออดูให้ scatter ลงสามตัวนะคะ เข้า free game นะ โอเคสีม่วงสวยค่ะ ต่อไปอะไรได้อีกโอ้ไม่มีเลย โอเคสีฟ้าจ่ายปึ๊บ ไม่ไหลแล้วเหลืออีกสิบหมุนสุดท้ายแล้วนะคะ bet สิบนะ สีเขียวสวย อันนี้จ่ายต่อลุ้นอะไรได้บ้างนี่โห scatter ขาดตัวเดียวเข้า free game เลย วิคูณแปดอยากได้ โอเคสีม่วงสวยมากอือหือแต่ไม่ไหลอีกแล้ว โอเคค่ะ ค่อยๆไล่ bet กันเลยนะ ว่าจะเข้า free game ได้หรือเปล่า อุ๊ย scatter ค่ะตัวเดียวที่รัก ลงหรือเปล่า ลงไม่ลง โอ้โหไม่ลงนะ โอ้มันมาอยู่ตรงนี้นี่เองนี่ <laughs> เสียดายจัง โอเค ขออนุญาตไป bet ยี่สิบสักสามสิบหมุนนะคะ ป่ะ รุยอุ้ย scatter มันขาดตัวเดียวอีกแล้วอ่ะอู้สวยมาก ต่อไหมอือหือสีฟ้าไม่มีต่อ สีฟ้าลงมาโอเคสีฟ้าจ่ายปุ๊บโหหัวใจก็ไม่มี โอเคค่ะ เหลือยี่สิบเอ็ดหมุนนะคะ สีทองแพงที่สุดเลยนะเกมนี้ เออ มาสีเขียวใจต่อ เอ้ย หนูอยากได้เนี้ย มันคือดอกจิกปะทุกคน หนูเรียกไม่ถูก โอเคค่ะ bet ยี่นะคะ เหลืออีกสิบหกหมุนสุดท้าย สิบหมุน หูว่าวรัวๆเลย bet ยี่สีฟ้า อืม สีฟ้าไม่ลงมาเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวไป bet สามสิบต่อเลยค่ะ ป่ะ ลุยลุยลุย ปึ๊บ โอเคสวย ไอ้นี้ เออ พูดไม่ถูก ข้าวหลามตัด โอ้โห โอเค คูณห้าไป เออ ได้มาร้อยห้าสิบนะคะ สวยมาก ปุ๊บ อือหือ มันน่าจะแปดตัวเนาะ จับคู่ สีแดงไม่มีมา ตอนนี้มา bet สามสิบแล้วนะคะ เหลืออีกสิบหกหมุนสุดท้าย สีแดงสวย โอเค จ่ายต่อ คูณห้าเปิดไหม โอ้โห แค่ทีเดียวเปิดแล้วนะ โอเค สิบเอ็ดหมุนสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวไป bet ห้าสิบกันเลย โอเค สวย สีฟ้าต้องลงแล้ว ปุ๊บ อือหือ สีฟ้าไม่จ่ายค่ะ เออ มา ห้าหมุนสุดท้าย สีฟ้าลงหรือเปล่า โอเค สีฟ้าจ่าย อะไรได้อีกไหม ไม่มีเลยค่ะ อุ้ย สีม่วงสวยมากอันนี้ โอเค นี่จ่ายต่อ แต่ไม่มีตัวจ่ายอีก โอเค ไป bet ห้าสิบกันเลยค่ะ สักสามสิบหมุนนะคะ โอ้โห โอเค อุ้ยส่งไม่ อุ้ย อุ้ย scatter ต้องลงแล้วป้าช่องเหลือเยอะขนาดนี้ bet ห้าสิบด้วยลุ้นให้มันลงมา ลงไม่ลง โอ้โหลงทุกคน เอาแล้ว เข้า free game นะคะ bet ห้าสิบนะได้เล่น จะจ่ายหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งทุกคน เออ ขอให้มันจ่าย ขอให้มันจ่าย เข้า bet สูงด้วยนะ โอเคค่ะ ได้มาสิบหมุนนะ อุ้ยคูณสิบพี่อยากไล่ อุ้ยไม่จ่ายแล้วอันนี้ สีเขียวได้ไหม ไม่ได้นะคะ โอ้ ว่าวรัวๆสิบหมุนคือว่าวไปแล้วสี่ว่าวไปแล้วห้า โอเค สีเขียวจ่าย หัวใจ หูลุ้นไม่ได้เลยอะ อุ้ย scatter แตกในไปเลย ได้หมุนเพิ่มนะคะ แต่เราจะได้ได้หมุนเพิ่ม โอเค แตกในจริงๆค่ะทุกคน ปุ๊บ โอเค ได้มาสามหมุนสีเขียวจ่าย ยังไงต่อ ดอกจิก ขอดอกจิก โอ้โห ไม่ได้ค่ะ โอเค ได้ เออ ฟรี หมุนฟรีมาสิบหมุนนะคะ โอเค โอเค สีเขียวจ่าย ขอหัวใจ โอเค หัวใจจ่ายค่ะ สีฟ้า โอ้จะเปิดอยู่แล้วเชียวคูณห้า เกือบเปิดอยู่แล้วเชียว แต่ไม่เปิดนะ โอเค อันนี้จ่าย ดอกจิก โอเค สีฟ้า ขอดอกจิกได้ไหม โอ้โห ไม่ อืม เสียดายมาก โอเค คูณแปด เออ ได้มาสามร้อยค่ะที่รัก โอเคนี่จ่าย ดอกจิกปุ๊บ ไม่ลงนะอุ้ยคูณห้าจะเปิดอยู่แล้ว เหลืออีกสิบหมุนนะคะลุ้นให้มันจ่าย สีทองโอ้ยไม่ได้ โอเค ลายมันไม่ค่อยสวยเลยอะ โอเคค่ะหกหมุนสุดท้ายแล้ว โอเคสวยปุ๊บ อุ้ยสีแดงไม่ได้โอ้อีกทีเดียวก็จะเปิดแล้วนะ สีเขียวขอสีเขียวต่อไปปุ๊บโอเคสีเขียวจ่ายสีม่วง โอเคสวยเอออันนี้สวยมากค่ะ ได้ตัวเก็บตัวคูณมาคูณยี่สิบหกไปดอกนี้ โอ้โหได้มาพันสี่สวยมากเลยค่ะ รางวัลก้อนโตนะคะอันนี้ ได้เลิกได้เลิกเลยสี่หมุนลุ้นให้มันจ่ายอุ๊ยอุ๊ยแตกไงอีกรอบนึงมา อีกรอบนึงโอเคได้มาห้าหมุนนะสวยสวยได้มาห้าหมุนเป็นเก้าหมุน อุ๊ยอยากได้สีทองมั่งอ่ะจ่ายสีทองตอนนี้คูณยี่อยู่ยี่สิบหกนะคะ มันต้องจ่ายเราอีกสักดอกหนึ่งนี่แหละอุ๊ยสีแดงก็ไม่ได้ โอเคอันนี้ได้นี่โอ้ยไม่ได้ค่ะอีกน่าจะขาดอีกแค่ตัวสองตัวนะ โอ้โหสี่หมุนสุดท้ายแล้วจ่ายยากมากเลยค่ะเกมเหมืองนะคะ อุ๊ยสีฟ้าไม่ลงอ่ะ โอเคสองหมุนสุดท้าย โอเคนี่สวย หัวใจอู้สวยขอหัวใจต่อเลย ต่อนะเออเปิดยังไงต่อสิโอเคคูณสวยคูณสวยโอเคแตกอีกดอกนะคูณสี่สิบไปดอกนี้ โอ้ได้มาสามพันกลมๆเลยกับรางวัล super mega นะโอ้โหแตกค่ะ เออกำไรเน้นๆดอกสุดท้ายหนูว่าไม่จ่ายโอเค น่าจะหยุดแล้วแหละ <laughs> นั่นไง โอเคค่ะหมูสวยมาก ได้มาห้าพันหนึ่งนะคะโอเคได้เลิกเลยกับเกมเหมืองทองนะคะขุดเหมือง เลิกเลยเลิกเลย วันนี้น้องแนทพกทุนมาที่ หนึ่งหมื่น ได้กำไรมาทั้งหมด สามพันเก้าร้อย นะคะเกือบ สี่พัน ทุกคนโอเคถ้าใครชอบนะคะน้องแนทฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ